เป็นลินจี
ทว่าเป็นเบเบ้
เป็นหวานใจของเธอเปล่า
ไม่ได้จ้ะ
คนไหน ถามคนไหน
<laughs> ช่วงนี้
อุ๊ย นี่
นะเน็ตพี่นุ่นเป็นอะตอนนี้เน็ตพี่นุ่นเป็นอะ
อาจารย์ Lookkaew CN บอกว่า see you in Macau
กินมาเก้า
อุ๊ย See you in Macau and we have special thing to show you.
Yeah, we prepare best of the best performance in our fan meeting in Macau.
เฮ้ย
So if you guys wanna see, you can still get the ticket.
ย่า
Yes.
แฟนๆชาวไทยนะคะ ไปเที่ยวมาเก๊ากันไหม
And inter fan ด้วย
มาเก๊า
เฮ้ย ไปเที่ยวด้วยกันไหม
ไป ไปด้วยกันไหม
อืมอืมอืม
ก็
อืม
ทุกคนอย่
คือคนละเพลง
อืม
าลืมไปเอาของที่ บริษัทนะจ๊ะ
โอ้ยได้เลย
ของจากไทเปมาแล้ว
จ้า
Which one จ้า Which one?
นี่ฉันแกะเจอสิ่งนี้จ้ะ
ว้าว what is that?
บูบู ไมบูอาคโยคอนฟโน
ลาลาบู
ลาบูบู
เหรอลาลาบูปะ
ลาบูบู
บูบูลาล่าต่างหาก
คือตกลงชื่ออะไรนะ คือ Lookkaew เรียกลาลา
ลาลา
บู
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 บูลาล่า
โอลาลาวะ
อุ้ยทุกคน
คือ
มันเป็นแบบสุญญากาศก็เลยจะมาแกะให้ทุกคนดูว่ามันจะจึ้งแค่ไหน
คือมันนะพี่นุ่นปิดไมค์อยู่หรือเปล่าตอนเนี้ย
พี่นุ่นแค่ปิดเสียงตัวเอง อันนั้นขอกินนมไปด้วยได้ไหม
ฮะ ไม่ได้ยินเสียงพี่นุ่น
ขอกินนมไปด้วยได้ไหม
เลย
นมโอ๊ตหรือเปล่า
นม เพราะว่าตอนเราไปคือเรากินนมโอ๊ตทุกวัน
ใช่
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ยินเสียงพี่นุ่นเลย
จะแกะแล้วนะ
สวัสดีค่ะพี่โอ
ทุกคน transform แล้วนะ อ้าว
ได้ยินยัง
เอาได้ยินแล้ว
โอเค Wi-Fi น่าจะไม่ดีเปลี่ยนเป็นอันนี้ละ อินเทอร์เน็ตปกติ
ลาลาบู
ไม่ใช่บูบูลาล่าค่ะ
ค่ะ ลาบูบู
ไม่จริงมันโตโตโร่ต่างหาก
อ้าว
<laughs> จบ
มันไม่ใหญ่ขึ้นอ่ะ มันไม่เหมือนกับที่เคยเห็นนะแบบ
น้องต้องเป่าลมเข้าไป Lookkaew
เอาดี
ใช่
ไม่ต้อ
เอาเลยเริ่ม
ง
นี่ไงตรงจมูกเขียวๆมันต้องเป่าลมลงไปอ้าวเมื่อกี้จมูกเขียวๆไปไหน
ทุกคน recap งานฟิลิปปินส์ไปหรือยังอะฉันเข้ามาทันหรือเปล่า
Recap ก็คือเสียง in-ear แบบ
อันดาบอกว่า
<laughs> เสียง in-ear แบบ หูระเบิดนะ
อ๋อแต่ว่าดีนะเพราะว่า แบบทุกคนเชียร์ดังมาก เข้าแบบข้างอินเดียเลย
ใช่คือแบบบูทเอนจี้
แบบอุลจีเวอร์
แต่คือพวกเราอ่ะ เวลาเราไปแบบแต่ละประเทศอ่ะ เราก็จะเตรียม special show
ใช่ซึ่งมาเก๊าเราก็
แต่ละที่แต่ละ จุด แต่ละสถานที่คือพวกเรา มีแบบใหม่แบบสับมาให้รับชม
ใช่ แล้วค่ะแล้วที่สำคัญมาเก๊าก็ต้องมีใหม่แน่นอน ก็จะ
เฮ้ย
ไปทุกประเทศก็จะมีไม่เหมือนกันแน่นอน
แล้วคือ ใช่คือพวกเราก็ซุ่มซ้อม แล้วคือพรุ่งนี้เราก็ไปซ้อมอีก
ก็อย่างที่ spoil ไปในแอปดำนะคะคือปวดหลัง เพราะว่า เราตั้งใจกันมากแล้วก็ท่าเนี่ยอู้
เพราะว่าเราอะไร
ถ้า
เออ
ใครที่ได้ซื้อบัตรหรือว่าไปมาเก๊านะคะก็จะได้เห็นโชว์
ใช่ซึ่ง
จริงๆเป็นครั้งแรกด้วยที่พวกเราได้ทำอะไรแบบนี้ด้วยโชว์อันเนี้ย
ใช่ อันนั้นครั้งแรกเลย
ใช่แล้ว
นี่เพิ่งได้เรียนครั้งแรกเหมือนกันก็เลยรู้สึกตื่นเต้นมาก
เหมือนกัน ก็หวังว่าทุกคนจะได้ไปรับชม พร้อมๆกับพวกเรา คือพวกเราแบบว่า อยาก
แบบว่า
ให้มันออกมาแบบ
แบบว่าโตโตโร่
กระแทก ตา เนี่ย ใช่ไหม
ๆใน translate please
คืออ ยากจะบอกว่ามันแบบอารอเอารัง
อืม
มันแบบอารมณ์จ็อก
ใช่
อันนี้ห
ซึ่งใครที่ยังไม่มีบัตรนะคะสามารถยังไปกดบัตรได้
นูได้ยินคนเดียวป้าตอนนี้
อะไรนะ
อันนี้หนูได้ยินคนเดียวป้าเสียง Lookkaew มันสะท้อนนิดนึงอะ
ได้ยินด้วย
นึกว่าได้ยินเสียงในใจพี่
อ๋อ อ๋อโอเค
เสียงในใจพี่ ที่บอกว่า
มาไฮกีตาร์ หัวไอนี่
ไหน
เคียว เ ล่นเจเจ want to see you นะ
Can speak English สิ